สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเขียวกันอีกแล้วนะผมวันนี้มาจัดในเกมโจรสลัดชายนะผมมาราคาหัวนะผมวันนี้ ลงทุนมาที่ 10,000 บาทนะครับผม มันจะมีแบบว่าโจรสลัดชายกับโจรสลัดหญิงนะวันนี้แบบเรามาจัดโจรสลัดชายนะผมไปครับ ลงทุนมาที่ 10,000 บาทนะผมมา นี่ครับผมมาแล้วครับผมคูณเท่าไหร่ดี มาเลยหรือเปล่ามาคูณเท่าไหร่ครับผมมา เรียบร้อยครับผม ไปครับผมคูณไหลนะวันนี้คูณไหลนะ โอ้โหเฮีย นี่ไง มาก่อน คำเตือนนะผมเด็กๆน้องๆหนูๆอายุต่ำกว่า18 ปีก็ไม่ควรมารับชมนะครับผม ควรมีผู้ปกครองมารับชมด้วยนะ ไปกันนะผมมาลุ้นช่วยลุงดีกว่านะมา โอ้โหเฮีย เอาเรื่องเอาเรื่อง นี่ไง อุ้ย เค 1,600ไป ใหม่หรือเปล่า ยังไง รอบสองขอแก้มือมา ไม่เหมือนแบบโจรสลัดหญิงอ่ะถ้าโจรสลัดหญิงมันจะเลือกได้นะว่าแบบคุณต้องการกี่หมุนนะ10 หมุน5 หมุนอะไรแบบเนี้ย อันนี้มันหมุนไป10 หมุนเลยนะน่าจะเลือกไม่ได้นะ ตัวคูณมันจะแบบว่าคูณแพงกว่าไงถ้าตัวสลัดหญิงอ่ะ โอเคมา ไปคิงมา อึ๊บอึ๊บอุ้ยโอ้โหไม่ไหลเหรอแบบนี้ เฮ้ยวายไปไหนหมดวะ วายไม่ค่อยไหลเข้านะคุณผู้ชม อึ๊บ อึ๊บ 1,900 1,800เหรอ วายไม่ค่อยไหลเข้าอ่ะมา เพิ่มแม่งเบ็ด400นะ ไปโบหน่อยท่านขอโบหน่อยนะ กดไม่ได้ โอ้โหนึกว่าจะเลยไปแล้วมาขอเบ็ด400รอบนี้ เบ็ด400นะ กี่รอบเนี่ยฟรี3 รอบแล้วไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่าจะมีคนเล่นหรือเปล่านะสำหรับเกมนี้ครับผม ก็มาลองมาจอยกันนะ แวะมาหยอดได้นะผมก็เอาเรื่องอยู่นะดูดิ ถึงแบบว่าจะแถวจะลุ้นน้อยแต่ว่าจ่ายหนักนะดูดิ ดูดิดูเขาจ่ายดิ เรียบร้อยผม 3,000 บาทเอาเรื่องมายังไง เหล้าขวดแรกเอ้ยมาหรือเปล่าช่องแรกมา ช่องแรกโอ้เป็น A ว่ะ เงินรางวัลรวมมา นี่ไง 6,400 เอ้ย เขาดีเกินไป คูณ15ไปรอบนี้ ยังไง มาดิโอ้โห วายไปไหนหมดเนี่ย780ยังไง อึ๊บเรียบร้อยครับผม ฟรี โอ้โหฟรีแม่งมาโคตรบ่อยอะแต่ไม่ค่อยแตกนะ 5-6 รอบเรามั้งเนี่ย นี่ไง ต้องแบบนี้ดิ ต้องแบบนี้ดิ นี่ไงคูณ15ค้างไว้แล้วดิ ต้องแบบนี้โจรสลัดอะ ไปโอ้โหมาอีก 1,200 ทีนึง โอ้โห คุณว่าถึงหมื่น ไปครับผม 9,300 โอ้โหไอ้เหี้ย กดเป็นเข้ากดเป็นเข้าอ่ะ ปั๊บ กดเป็นเข้ากดเป็นเข้าอะครับ โอ้โหดูดิดูดิ 9,000น่ะแค่หมุนเดียวเนี่ยบอกแล้วว่าต้องแบบนี้ดิของจริงอ่ะ เออ เออ มานี่ไง A โอ้โหนึกว่าคูณ15ไปแบบนี้โอ้โหไม่ไหลเหรอ ไป เอ้ย 14,000 ว่ะ 14,000 ว่ะ ทีสักที ที เออ มาดิ นี่ไง โอ้โหคูณ15โอ้ย 17,000เออ ใช่ฟรีเกมไม่เข้าเท่าไหร่ว่ะมาแตกไหลนอกดีชิบหาย ไป นี่ไงโอ้โห 25,000เอาดีเอาดีเอาดี เอาดี เออ เรียบร้อยครับผมมา นี่ไงมาครับผม โอ้โหคูณ15ครั้ง ยังไงโอ้โห 7,500โยกไปดิเรียบร้อยครับผม โจรสลัดเราของเรานะผมจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะ โอเคครับผมวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะผมใครที่ชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง ลุงเขียวกันด้วยนะครับผมแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ